อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้นะ ใครคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึงอยู่ในใจคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรต่อเรานะคะ แบบเจาะลึกแบบชัดเจนไปเลยนะมาดูกันเลย ให้คุณนะคะตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีๆ แล้วกันนะคะ ส่งพลังงานมายังแม่หมอมายังไพ่เลยนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาตรงใจโดนใจกับทุกๆคนนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรต่อเรามาดูกันเลย มี The Death ว่ามี9ไม้นะคะ มี Queen of Cups The Chariot โอเคมา <coughs> คุณและเขาคนนี้นะคะ คนที่คุณมานึกถึงถามถึงนี้นะ แน่นอนความสัมพันธ์เนี่ยนะคะจบไปแล้วแหละอาจจะแบบจบกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าที่แม่หมอเห็นก็คือเขาคนนี้ยังคงมีความรู้สึกคิดถึงนึกถึงเราอยู่นะคะนะ ยังคงเก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้นะคะ ความรู้สึกดีๆที่มีต่อเรานะคะ หรือตอนที่แบบว่าได้สานสัมพันธ์กันได้คุยกันอะไรก็ตามแต่เงี้ยนะยังคงแบบว่า ยังคงแบบ ยังคงไม่ลืมยังคงคิดถึงนึกถึงอยู่อะไรแบบนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นต่างชาติกันแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ เป็นต่างชาติเป็นคนที่มีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าด้านใดไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันอะไรเงี้ยเวลาแบบจะเจอกันทีอะไรเงี้ยก็ต้องเดินทางมาหากันอะไรเงี้ยอย่างที่บอกจะเป็นชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ต่าง อยู่กันคนละที่ถ้าเป็นคนไทยก็คืออยู่คนละที่อ่ะอยู่คนละจังหวัดกันอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ อาจจะมีสีผิวที่ต่างกันอายุที่ต่างกันอะไรแบบนี้นะคะ เป็นไปได้หมดเลยคือแม่หมอว่าเขานะคะยังคงแบบคิดถึงนึกถึงคุณมากๆเลยแล้วเขายังไม่ปล่อยวาง ยังไม่ปล่อยวางเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะไรแบบนี้นะเหมือนเขายังคงแบบว่ายังคงถือยังคงแบบว่า คิดถึงมันอยู่อะลืมไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้อะไรแบบนี้ก็เป็นได้ อาจจะมีการเกี่ยวข้องในเรื่องของรักตัวเลือกอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะคือเขาคนนั้นอาจจะแต่ก่อนในที่มาสานสัมพันธ์กับเรานะคะ อาจจะมองเราเป็นตัวเลือกคนนึงอะไรแบบนี้ก็เป็นได้โดยที่เขาก็อาจจะมีอีกตัวเลือกนึงหรือว่าแม้แต่กระทั่งมีคนของเขาอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะนะมันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ได้ไปต่ออะไรแบบนี้ก็เป็นได้ ถึงแม้ว่าแต่ก่อนเขาอาจจะมองว่าเราเป็นตัวเลือกอะไรแบบนี้ใด ๆ ก็ตามแต่นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเขาพอเขาขาดการติดต่อจากเราพอเขาจบความสัมพันธ์กับเราห่างกันไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยเขากลับมารู้สึกว่าเขาไม่ลืมคุณค่ะเขาไม่ลืมคุณยังคงคิดถึงนึกถึงยังคงเก็บเราไว้อยู่อะไรแบบนี้นะคะมีการอยากมาหานะอยากมาหาอยากมาเอาอยากมาเริ่มใหม่อยากมาเริ่มใหม่เริ่มความสัมพันธ์ใหม่กลับมาได้คุยกันใหม่อีกครั้งได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ เร็วๆนี้นะคะมีบางคนแบบคิดจะเดินทางมาหาคุณเลยนะถ้าอยู่ไกลกันนี่จะเดินทางมาหาเลยหรืออาจจะทักมาหาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้แต่ว่าแม่หมอว่าน่าจะ ถึงกับขนาดมีการเดินทางมาหามาเจอกันอะไรแบบนี้เลยก็เป็นได้เขาคิดถึงนะคะเขาคิดถึงคุณมากเลยคิดถึงอยากมาเริ่มต้นใหม่นะคะอยากมาเริ่มต้นใหม่มาสานสัมพันธ์กันใหม่อะไรเงี้ยแม้กระทั่งตัวคุณเองอะแม่หมอว่าตัวคุณเองก็ยังคิดถึงยังไม่ลืมเขาเช่นกันนะอาจจะเป็นทั้งคู่เลยเป็นทั้งคู่เลยแบบนี้ก็ได้ที่ไม่ลืมเล่นคงคิดถึงนึกถึงกันตลอด เนี่ยแหละค่ะก็คือความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะที่มีต่อคุณแบบชัดๆเลยแบบเจาะลึกเลยนะคะก็คือเขาลืมเขายังไม่ลืมคุณนะคะยังลืมคุณไม่ได้ยังคงเก็บคุณไว้อยู่นะคะแล้วก็อยากจะเดินทางมาหาอยากมาหาอยากมา ติดต่อสื่อสารได้มาพูดคุยมาเริ่มต้น ความสัมพันธ์กันใหม่อะไรแบบนี้อีกครั้งได้ไหมเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้แหละค่ะสำหรับชาว Random นี้นะคะ